คุณผู้ชมครับ ภาพที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่พิธีการ แต่เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันและพลังแห่งความสามัคคีที่กำลังเกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับ วันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เดินทางไปบรรยายพิเศษที่โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ ในหัวข้อพลังแห่งความสามัคคี ความรักชาติที่รวมใจไทยเป็นหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง การบรรยายในครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมากครับ มีทั้งผู้บริหารสถานศึกษา คณาจารย์ นักเรียน และประชาชนมาร่วมรับฟังกันอย่างเนืองแน่น และที่น่าประทับใจคือ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ร่วมถ่ายรูปร่วมกับทุกคนอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับชาวอำเภอขุนหาญเป็นอย่างมากครับ การบรรยายครั้งนี้ไม่ใช่แค่การให้ความรู้ แต่เป็นการปลูกฝังความรักและความเข้าใจในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ให้กับเยาวชนและคนในพื้นที่ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้สังคมของเราเข้มแข็ง นี่คืออีกหนึ่งภารกิจสำคัญของกองทัพ ที่ไม่ได้จำกัดแค่การปกป้องอธิปไตย แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นคงในจิตใจของผู้คนด้วยครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับการบรรยายพิเศษในครั้งนี้ครับ การปลูกฝังความรักชาติให้กับเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแค่ไหน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารจากเราครับ